สวัสดีครับ ผมนายพีรภาส ดาษจันทึก รหัสนักศึกษา 67200396 ครับ วันนี้จะมาทำคำสั่ง Ellipse Parabola แล้วก็ Conic Tube ครับ แล้วก็มาเปิดหน้าโปรแกรมของเราก่อนครับ ผมจะเลือกเป็นคำสั่งแรกก็จะเป็นคำสั่ง Ellipse ครับ ก็จะเลือกไว้ที่ Front Plane ครับ แล้วก็จะกำหนดเส้นมาหนึ่งเส้น ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาการขนาดของ Ellipse ครับ เราจะให้ความกว้างที่ 2 ครับ แล้วก็ดึงออกครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ เพื่อกำหนดขนาด เราจะกำหนดขนาดความกว้างที่ 2 ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาใช้คำสั่งเป็น Parallel Ellipse ครับ แล้วก็จะในลักษณะนี้ครับ หลังจากนั้นก็กด ESC เพื่อยกเลิกคำสั่ง Parallel Ellipse ครับ หลังจากนั้นก็จะมาใช้ Dimension เพื่อกำหนดขนาดของ Parallel Ellipse ครับ เราจะกำหนดขนาดของ Parallel Ellipse ที่ 2 ครับ แล้วก็กำหนดขนาดความยาวของ Ellipse ที่ 10 ครับ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ต่อมาเราก็จะครอบอย่างนี้ครับ แล้วก็กด delete เพื่อที่จะมาทำคำสั่งต่อไปก็คือคำสั่ง Parabola ครับ ก็จะเลือกไปที่ Ellipse เหมือนเดิมครับ Parabola จะอยู่ที่เครื่องมือ Ellipse ครับ หลังจากนั้นเราก็จะกำหนดขึ้นมา1เส้นครับ ให้อยู่ในแนวแกน y ครับ แล้วก็ลากจากจุดนี้ไปจุดนี้ครับ เราก็จะได้ขึ้นมา1เส้นครับ หลังจากนั้นเราก็จะมากำหนดจุดที่2ครับ ก็ลาก ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา ทำให้ พาราโบลาของเรา2เส้นประกบกันครับ ด้วยการกด ตรงจุดปลายของเส้นพาราโบลาเส้นแรกครับ แล้วก็กด Ctrl หลังจากนั้นก็มาจุดที่จุดปลายของอีกจุดครับ หลังจากนั้นก็เลือกที่ Merging ครับ ก็จะประกบกันแบบนี้ครับ ต่อไปก็กดติ๊กถูกที่หน้า Portrait ครับ หลังจากนั้นก็มาเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดที่จุด ปลายของพาราโบลาแล้วก็ Ctrl ครับ แล้วก็เลือกที่ Merging ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาทำพาราโบลาเส้นด้านในครับ ให้คลิกถูกก่อน หลังจากนั้นก็มาที่ใช้ที่คำสั่งพาราโบลาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ดึงออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็กำหนดขนาด แล้วอีกเส้นหนึ่งก็รอ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำให้เส้นพาราโบลาติดกันครับ ด้วยการกำหนด ครับ แล้วก็กด Ctrl หลังจากนั้นก็เลือกที่ Merging ครับ แล้วก็เส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ด้วยการกด ที่จุดปลายแล้วก็ Ctrl แล้วก็ Merging ครับ จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ กดติ๊กถูก หลังจากนั้นเราจะมากำหนดขนาดของเส้นพาราโบลาเส้นแรกครับ ด้วยการใช้ Smart Dimension ปรับเป็นที่1นี้ แล้วก็จุดนี้ แล้วก็ดึงลงมา หลังจากนั้นจุดนี้ผมจะกำหนดที่ 30 ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราจะมากำหนดความกว้างของเส้นพาราโบลาของเราครับ เส้นพาราโบลาด้านในเราจะเลือกจุดนี้และจุดนี้ ผมจะกำหนดที่ 5 ครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ทำให้เส้น ทั้งหมดตรงกันอยู่ในแนวนอนครับ การกด Ctrl หลังจากนั้นก็เลือกที่ horizontal ครับ ครับ ตอนนี้เส้นทั้งหมดอยู่ในขนาดแกนเดียวกันครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาเลือกที่ จุดด้านบนครับ กดจุดนี้ กดติ๊ก แล้วก็ Control แล้วก็ติ๊ก แล้วก็ Control แล้วก็กดที่ vertical ครับ ตอนนี้เส้นทั้งหมดอยู่ในแกนเดียวกันครับ ครับ ก็ หลังจากกำหนดขนาดของทั้งหมดแล้ว ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาครอบ ตัว คำสั่งนี้แล้วก็กด delete ครับ หลังจากนั้นเรามาที่คำสั่งต่อไปคือคำสั่ง conic ครับ จะอยู่ที่หน้า ellipse เหมือนเดิมครับ ก็ที่เข้าไปที่คำสั่ง ellipse หลังจากนั้นเราก็กำหนดขึ้นมา ผมจะดึงขึ้นไปเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับ แล้วก็กำหนดลักษณะประมาณนี้ ในเส้นแรก เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้เป็น คำสั่ง center line ครับ คำสั่ง center line จะอยู่ในกล่องเครื่องมือ line ครับ ก็จะกำหนดขึ้นมา แล้วก็ลากขึ้นไปอย่างนี้ ต่อไปก็ทำเหมือนกันครับ ครับ หลังจากนั้นเราจะมากำหนด ขนาดของจุด center ของเราครับ จุด center ผมจะกำหนดขนาดที่ 10 ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราจะมาบอกขนาดของ ความสูงครับ ตอนนี้ผมจะกำหนดที่ 10 ครับ หลังจากนั้นเราจะมากำหนดขนาดของจุด center ครับ ไปที่กลุ่ม Smart Dimension ครับ และจุดนี้ครับ ที่มาจุดนี้และจุดนี้ครับ จุดนี้ผมจะกำหนดขนาดที่ 2 ครับ ก็ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ส่วนนี้ก็กำหนดขนาดที่ 2 เหมือนกันครับ หลังจากนั้นผมจะมาทำให้ จุด ที่ของเราอยู่ในระดับเดียวกันครับ ด้วยการกดคลิกนี้และตรงนี้ ด้วยการใช้กฎคำสั่ง horizontal ครับ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราจะมากำหนดความกว้างของ วงกลมด้านในครับ ตัวนี้ไปที่เลขที่2ครับ เปลี่ยนเป็น3ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ 3เหมือนกันครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะนี้ครับ ก็แสดงว่าจะมีจุดใดจุดหนึ่งที่ยังไม่ตรงกันครับ ก็คือจุดนี้และจุดนี้ครับ แล้วก็จะคลิกที่จุดยอด แล้วจากนั้นก็ Ctrl ครับ เพื่อเข้ามาที่จุดนี้ แล้วก็เลือกไปที่ vertical ครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วหลังจากนั้น เราจะมาคลิกที่จุดนี้ แล้วก็ Ctrl แล้วก็มาที่จุดนี้ ก่อนอื่นเราต้องแก้ขนาดของฝั่งนี้ก่อนครับ แก้เป็น2ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก่อนอื่นเราจะทำให้เป็น ด้วยการคลิก แล้วก็ Ctrl แล้วก็เลือกที่ horizontal ครับ ก็จะเห็นว่าทุกมุมขนานกันแล้วครับ ครับ ก็ ขอบคุณครับ